สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเอฟซีช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โอ้ ดูย่าพาไปเข้าสวนป้าอร
เก็บมากินมาเดี๋ยวว้าย
ได้หอมนะคะ หอม
อีหยัง ต้นเถาเวิร์ด
มันยังเฒ่า มันยังเฒ่าเบะ
ห้อยผักนี่ล่ะ
บ่ <laughs> เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่มันเฒ่าก็ยังเด็ดเอาอยู่เนาะ ย่าเอ้ย หอม
น้ำสายยางตัวนี้ว่าบ่แห้งดี สายยางตัวอยู่หั่นจักไปทางใด
นี่นะคะ เมื่อตะกี้ป้าอรไปร้านซื้อน้ำแข็งก็ได้เอ็มนะคะ มาฝากย่าพาขวดหนึ่ง กินเย็นๆ
ไปเพราะเขาสั่งนี่ล่ะ
บ่ ตัวที่มันแก่ๆ ที่มันแก่ๆ เนี่ย เฮาก็เอาไว้ถ้ากินเฮา
อีหยัง
ผักอันนี้ล่ะ ผักที่เจ้าเด็ดอยู่เดี๋ยวนี้ ผักหอม
บ่เอา บ่ล้างดอก แต่เขาจะซื้อปลูก
เออ รินใบอันนั้นมันออกกับพ่อแล้วไหม
มันจะเบิดก็เอาไว้ถ้ากิน ไป
ริน มัด รินใบนะ
ริน เอาให้เขา เขาบ่เอา
รินใบนี่มันออกนี่ ใบนี่ ใบหยังมันฮ้องนี่นะ ใบนี่เนาะ นี่ ออก โอ้ย เล็บมือก็จะแม่นดำเนาะ ข่อย บ่พื้นข่อยวะ ลืมตัดแม่ เล็บยาว เขาสั่งจักบาทเดี๋ยวนี้
20 บาท
โอ้
บ่ได้ไปถามนำร้านเขาว่า
บ่ อ๋อ
เขาบ่เอาแล้วก็มาคันสด
ไปถามเด้อ ถามมึงแน่ หาออเดอร์หม่องลง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าข้อยสิแล่นรถมาเอา
โอ้ย เขาบ่เอาเทื่อหลายดอก เทื่อละ 20 พวกคือไข่เจียว
อ๋อ
เอากลับไปมัดให้เขา 10
5 กำ 20 บาทน่ะบ่ มัดละ 5 5 กำ 20 บาทน่ะ
เขาก็ขายย่อย บ่เบิด เขาก็บ่ซื้อ นั่นล่ะเขาเจ้าปลูกกินเป็นเนาะ บ่ มันบ่พอเอาขึ้นรถขึ้นเรือ ทยอยขายเทื่อละเล็กละน้อยไปซั่นตั๊ว
บ่ ว่าเก็บไปว่าบ่ได้ขายก็หาเก็บไปก็ยังได้ขายอยู่ ได้เทื่อละ 100 น่ะ จะไปขายก็ได้
เขาจะปลูกกิน ผู้เฮือน ปลูกใส่ห้างหั้นนะ ผู้เพิ่นมีแต่เพิ่นก็บ่ซื้อไปซั่นแหล้ว นี่เขามาบอกว่าเอา 20 บาท จะอ่อมขี้เหล็ก
ผักหอมนี่บ่
ผักหอมนี่ล่ะ เก็บไปเผื่อไว้ เผื่อเขาเอานำร้านอีแก้วมัน เขาบ่เอาก็บ่ขายเด้ เขาก็เอามาแต่ตลาดเลย เขานั่นล่ะ เขาก็เอาเลย เขาบ่ซื้อเท่าไหร่ดอก เท่าละ 20 บาท
หอมชีนำ หอมอันนั้นนำบ่ เพิ่นขอซื้อนั่น หรือว่ามีแต่หอมบัว
บ่มี
หั้นเด้ หอมป้อมมันน่ะ คนไทยฮ้องหอมชี
ว่า
อ๋อ เจ้าสิมัดใส่กัน อ๋อ อันที่ว่าแม่ซอกแล้วสั่งนี่ เอาแต่ผักหอมอย่างเดียว 20 บาท
เออ กับผักหอมป้อมแปะ เก่า
แถมให้เพิ่นนำก็ได้นะ ผักหอมป้อม ขายแต่หอมบัว ผักหอมป้อมมันแถมให้เพิ่น ให้น้ามันมาเก็บก็กระบอกมันเด็ดเอายอดนั่นแหละ ยอดผักหอมป้อมนั่นแหละ เอาไปกินว่ะ เด็ดออกมันแห้งแตกว่ะ อันตัวนั้นนั่น แปลงใหม่นี่แม่ว่าสิแพงไว้ถ้าไปขายว่าซั่น กำลังขึ้น กำลังขึ้นยาวเด้แม่
ผักบัวก็คือบ่งามแท้ซั่น ขี้ไก่เบิดละซั่นบ่
ผักบัวตัวใด
ตัวอยู่เจนี่
โอ้ย พอแล้ว มันเบิดอายุงานของมันแล้ว อายุการถอนแล้ว ถอนอย่างเดียว งามส่ำนั่นแหละ เพราะว่าผักน่ะมันได้ 2 เดือนแล้ว มันเบิดใหญ่แล้ว ถอนได้เลย ลงได้สู่แปลงเลยน่ะ
แล้วมันทำบ่งามวะ
งามแล้ว ปานนั้นแล้ว งามแล้ว เออ งามแล้วแม่ ส่ำนั่นล่ะ เคยลงใหม่ ซื้อใหม่ ซื้อหัวมาปลูกใหม่
โอ้
นี่นะคะ ย่าพานะคะ ก็ได้หอมนะคะ หอม นาน นานใดเนี่ยจะเอานี่
ก็นานลงกันละ
อ๋อ นั่นล่ะ ถอนเอาเลย ถอนไปทีละสาวละสาวเลย ข้อยสิเอาแปลงมันหว่านไว้ถ้าปลูกผักเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวข้อยสิโทรบอกนางแหม่มอยู่
โทรบอกมันหยัง
โทรบอกมันเบิ่งหัวผักหอมมาให้นำ
โอ้ย
คันแม่นมันเลิกมาเว้น
นี่ก็มีอยู่
ฮะ หัวหอมแบ่งนี่บ่ มันถืกเลยแม่เอ้ย อยู่ตลาดก็ได้ เออ เดี๋ยวบอกมันซื้อมาให้ จักโลหนึ่งเนี่ยนะ จักโลหนึ่งนี่
ถ้าเอาต้นนี้ก็แห้งมันก่อย
โอ้ย ถอนขายโลด อันนี้มีคนเอาถอนขายเลย หอมมันก่อยแล้ว หัวมันลงหัวแล้วนี่ ลงหัวแล้วหอม เอ้า แล้วเป็นอยากนอนบัดนี้ คือบรรยากาศคือครึมๆ ลงแม่บัดนี้
อ้าว ไปเอาสวิงมามัดแต่แม่
อันเด้ ลุงคำมาออกแล้ว
หั่นล่ะ
ข้อยว่าสิไปขนอิฐให้ลาวก่อนนี่ เจ้ามามัดถ่าข้อย
บ่ได้ นั่นน่ะ บ่ได้แย่ละมื้อนี้
บ่ เจ้ามัดให้ข้อยเลย เดี๋ยวข้อยไปโจมอิฐให้ลาวก่อน ลิตนลาวโจมอิฐเขามากองไว้
แอมตัวนี้ก็สมมุติว่าบ่แอมขึ้นอีก มันก็สิได้เคลื่อนที่
โจมอิฐขึ้นไปไว้ให้ลาวน่ะ เทิงเถียงน่ะ ลิตนลาว
มันสิได้แอมตัวนี้บัดนี้
ลาวหนัก เออ
แต่ว่าประตูนี่
เออ แอมทางนี้ได้เบะ แอมมาทางใดเบะ
โอ้ จัก
ความคิดเห็น
เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น
เอาไว้ทางพี้บ่ลุง ประตูจะว่า
7 7 2 14 7 3 21 จงไว้ 21 ก้อน
บ่ได้เป็นช่าง จัก
จงไว้ 21 ก้อน
เอาลุง จะว่าเอาประตูมันไว้ทางนี้แม่นบ่
เออ
หรือว่าเอาไว้ทางบักลีโอนี่บ่
โอ้ย ไว้ทางพี้ ไว้ทางพี้
เออ เอาซั่น ไว้ทางพี้ก็ได้ลุง เออ แล้วก็แอมมาเลยนี่ แอมมาแต่บักลีโอแล้ว มาพี้เลย จงประตูไว้ทางนี้ เพราะว่าฝั่งนั้นมัน 10 มันเก้าก้อน เอ้ย 10 ก้อนเนาะ ฝั่งนี้ข้อยให้เจ้าแอมนี่เก้าก้อน เออ เคาะแฮงโพดเด้อ แตกเลย ขอขอบคุณนะคะ คุณเอฟซี นี่นะคะ ความสุขของคุณย่าภา มื้อนี้นะ ให้คุณย่าภามาผูกนะคะ ผูกสวิงเพื่อที่จะไปช้อน โอ้ย ไปช้อนว่าซั่นว่า ไปช้อนเอาไข่มดแดง พูดช้อนก็ช้อนไปเลยคุณเอฟซี นี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ